สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันในแบบฝึกหัด 1.18 หน้า 46 หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป.5 เล่ม 1 และแบบฝึกหัดที่เราจะทำการบ้านพร้อมกันในวันนี้จะอยู่ในเรื่องของการหารเศษส่วนนะคะซึ่งจะเป็นการทำแบบฝึกหัดโดยการพิจารณาจากโจทย์และเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับลงในช่องสี่เหลี่ยมก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดทั้ง 8 ข้อนี้พร้อมกันเนาะจะเป็นการเปรียบเทียบผลหารของเศษส่วนโดยที่เราไม่ต้องมาตั้งวิธีทำเลยนะคะให้เราสามารถสังเกตที่ตัวตั้งและตัวหารเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันก่อนนะคะสิ่งที่เราจะพิจารณาในแบบฝึกหัดนี้จะมีอยู่2กรณีนะคะกรณีแรกเราจะพิจารณาผลหารเมื่อตัวหารเท่ากันตัวหารก็คือตัวที่ อยู่ด้านหลังเครื่องหมายหารนะคะอย่างเช่นตัวอย่างตัวหารเป็นเศษ1ส่วน6ทั้งหมดเลย และตัวตั้งคือตัวที่อยู่ด้านหน้า จะพบว่าตอนแรกเป็น2เป็น3ต่อมาก็เป็น4จะเห็นว่าตัวตั้งเขาเพิ่มขึ้นแต่ตัวหารเท่ากัน เราสามารถสรุปจากตรงนี้ได้ว่าถ้าเกิดกรณีแบบนี้ผลหารจะเพิ่มขึ้น ต่อมากรณีที่2เราก็พิจารณาในกรณีที่ ตัวตั้งเท่ากันนะคือตัวที่อยู่ด้านหน้าเครื่องหมายหารนะคะ ถ้าตัวตั้งเท่ากันแล้วตัวหารลดลงตัวหารก็คือตรงนี้ น้อยลง จะพิจารณาผลหารคือผลหารจะเพิ่มขึ้น ในกรอบนี้ทุกคนไฮไลท์ไว้ได้เลยนะคะ ตามนี้จะเป็น2กรณีนี้เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูพร้อมกันนะคะ ข้อที่1เปรียบเทียบผลหารของเศษ1ส่วน2หารด้วยเศษ1ส่วน3และเศษ1ส่วน2หารด้วยเศษ1ส่วน4ข้อนี้จะอยู่ในกรณีที่ตัวตั้งเท่ากันตัวตั้งก็คือเศษ1ส่วน2แต่ตัวหารนั้นลดลงเพราะเศษ1ส่วน3มีค่ามากกว่าเศษ1ส่วน4เศษ1ส่วน4น้อยกว่าเศษ1ส่วน3แสดงว่าผลหารของเศษ1ส่วน2หารด้วยเศษ1ส่วน4นั้นก็จะมีค่า มากกว่านั่นเองนะคะต่อมาตัวหารเท่ากันตัวตั้ง คือ6กับ4ถ้าตัวตั้งมากกว่าผลหารก็จะ มากกว่านั่นเองนะคะข้อ3ก็ตัวตั้ง เท่ากันก็คือเศษ3ส่วน5หารด้วย10หารด้วย12ถ้าตัวตั้งเท่ากันตัวหารตัวไหนน้อยกว่าอย่างนี้เห็นชัดเลยเนาะคือ10มีค่าน้อยกว่า12เมื่อตัวหารน้อยกว่า ผลหาร ก็จะมากกว่า คือการหารคือการแบ่งใช่ไหมคะสมมุติเรามีเงิน100บาทเนี่ยแบ่งให้คน10คนยังไง10คนนี้ก็จะต้องได้เงินมากกว่า ที่ไปหารให้คน12คนนะคะคือความหมายแบบนี้เนาะเมื่อตัวหารมันน้อยเงินที่เราจะได้มามันก็จะมีค่ามากนั่นเองนะคะต่อมาข้อที่4เศษ2ส่วน7หารด้วย3กับเศษ3ส่วน7หารด้วย3กรณีนี้จะอยู่ในกรณีที่ ตัวหารเท่ากันเราก็มาเปรียบเทียบเศษ2ส่วน7กับเศษ3ส่วน7ซึ่งเศษ2ส่วน7นั้นมีค่าน้อยกว่าเศษ3ส่วน7มีคนอยู่3คน เงินที่จะแบ่งกันตัวนี้น้อยกว่าแสดงว่าผลหารของเศษ3ส่วน7หารด้วย3ก็ต้องมากกว่า เศษ2ส่วน7หารด้วย3นะคะต่อมาข้อที่5เศษ9ส่วน10เป็นตัวตั้งเนาะตัวตั้งเท่ากันนะคะผลหารของเศษ9ส่วน10หารด้วยเศษ4ส่วน5และผลหารของเศษ9ส่วน10หารด้วยเศษ1ส่วน5เราก็มาพิจารณา ตัวหารนะคะคือเศษ4ส่วน5กับเศษ1ส่วน5ซึ่งจากตรงนี้เศษ4ส่วน5นั้นมีค่ามากตัวหารมากกว่าคนที่จะมาแบ่งเงินของเรามันเยอะเนาะเพราะฉะนั้นผลหารของตัวหารที่น้อยก็จะได้ มากกว่านั่นเองนะคะ ข้อที่6ตัวหารเท่ากันนะคะคือเศษ2ส่วน3ทีนี้ หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะเศษ4ส่วน6มากกว่าเศษ2ส่วน3แน่เลยก็จะเผลอไปตอบตัวนี้จริงๆแล้วเศษ4ส่วน6นั้นถ้าเราตัดทอนให้เขาเป็นเศษส่วนอย่างต่ำโดยใช้แม่2เนาะ ซึ่ง2ไปหาร4ได้2 2ไปหาร6ได้3ดังนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นเศษ2ส่วน3หารด้วยเศษ2ส่วน3ซึ่งพบว่าเขาเท่ากันเนาะดังนั้นข้อนี้ก็จะใส่เครื่องหมายเท่ากับนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่7ข้อนี้อยู่ในกรณีที่เศษ8ส่วน9เท่ากันเราก็มาพิจารณาเศษ5ส่วน6และเศษ4ส่วน6ซึ่งเศษ5ส่วน6นั้นมากกว่า เศษ4ส่วน6ดังนั้นผลหารของเศษ5ส่วน6หารด้วยเศษ8ส่วน9ก็จะมีค่ามากกว่าเศษ4ส่วน6หารด้วยเศษ8ส่วน9ต่อมาข้อ8ข้อสุดท้าย จะอยู่ในกรณีที่ตัวตั้งคือ เศษ7ส่วน8นั้นเท่ากันเราก็มาพิจารณาที่ตัวหารคือเศษ7ส่วน9กับเศษ6ส่วน9ซึ่งพบว่าเศษ7ส่วน9นั้นมีค่ามากกว่าเนาะถ้าตัวหารมากผลหารที่ได้ก็จะน้อยลงนะคะดังนั้นข้อนี้ก็จะได้ว่า ผลหารของเศษ7ส่วน8หารด้วยเศษ6ส่วน9ก็ต้องมากกว่า ผลหารของเศษ7ส่วน8หารด้วยเศษ7ส่วน9นั่นเอง เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัด 1.18 ในหน้า 46 นี้ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ